Every night in my dreams, I see you, I feel you.
Hello โอเย่สวัสดีครับ อุ๊ยแหลก เฮ้ย ทำไมมัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งค่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวนะ อืมตั้งค่าเอออย่างนี้แหละไม่แหลกทัว ไม่แหลกเอออื้อหือ หมอกลงจัด อืม เขาสั่นดีๆเอาเพลงไหมโว้ เอออย่างนี้แหละ แหลกหน่อยก็ช่างมันไปนะฮะอ่ะมาแนะนำตัวก่อนนะผมชื่อ แน็กนะคะผมอ่าอันนี้ช่องผมเองนะเพิ่งสร้างครั้งแรกฮะ มีอะไรผิดพลาดก็ขอ อภัยนะครับผม นะฮะวันวันนี้วันแรกฮะ ไม่เคยถ่ายทำวันนี้ถ่ายทำเป็นครั้งแรกนะฮะ สำเร็จครั้งแรก ฮึดตึ๊ดฮึบ เดี๋ยวเออเดี๋ยวมานะครับเกิดปัญหา อ่าโอเคแล้วนะกลับมาอีกครั้งโอ้ ร้องทำเพื่อ อะไรนี่อะไรอะอะไรอะ อ่า ก็ดูเอาเองนะว่า นี่มันใช่ ไม่ใช่ อ่าให้ขอเรียนการทราบไว้ก่อนนะว่า อันนี้ผมลง แมปไปนะครับผม พอดีมันมีแมปแล้วอะ แบบไม่รู้จะทำอะไรดีก็ ลงแมปซะเลยแล้วก็สร้างบ้านอะไรไปแล้วนะแต่นี้มาเอาชีวิตรอดในคืนแรก เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับผม ฮิฮิ ไฮไฮ โลโลโล เออตะกี้อ่าไม่รู้นะตะกี้พูดว่าฮิฮิใช่ไหมฮะ เสร็จไปหาอุปกรณ์เพียบเลยฮะ ต่อจากตะกี้นะผมเกิดการแหลกแล้วก็หลุดออกจากเกมนะครับผมไม่ต้อง พูดอะไรมากฮะ เกมผมใช้อยู่ถ่ายแค่สองนาทีนะครับผมเดี๋ยวต้องไปตัดต่อคลิปอีกฮะ กูว่านึกว่าถ่ายเป็นชั่วโมงโห สองนาทีถ่ายต่อนะ หลังจากเราได้ไม้มาแล้วนะอ่าทำการทำเนี้ย มันก็จะแตกเป็นสี่อันนะก็ เอาบอกไม้มาวางไว้นี้นะครับผมไม่รู้อะแต่ได้ไม้แปรรูปนะแล้วเสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้นะแล้วก็ได้โตคาบนะ เออเนาะ เออแล้วกูจะพูดเออเนาะทำเพื่อเสร็จแล้วเราทำอยู่ไว้หลายหลายอันนะครับผมอุ้ยลิ้นรัว อู้ จึ๊บ จึ๊บเอ้ย เอ้ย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  โอ้โห เล็กสุด เล็กสุดยอด โอ้ โหกำกำกำ กำใดใครก่อกำนั้นต้องเป็นคนแก้เฮ้ยไม่ใช่ละ ตึมตื้อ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 ตึม โอ้โห อ่า ผมคิดว่าควรสร้างบ้านใต้ดินดีไหมเนะ สร้างดีกว่า สร้างตรงจุด ไหนด้วย เออตรงนี้ตรงนี้ เมื่อมันแหลกมันจะเกิดอาการกวนโอย ก็ดูนะเมื่อมันเกิดอาการแหลก กวนโอยเลยนะ โอ้โห นะครับผมโอ้โห มันจะเกิดอาการกวนโอยนะครับ กวนโอยสุดๆจุบุเลยอะ เนี่ยกวนโอยมากบล็อกพวกเนี้ย โอ้โห ไม่แตกเลย เวน อยากจะหลุดโอ้ คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีกเอาไงดีเอ่ยโอ้ยงง ใครได้ช่วยคิดทีจะจะสร้างบ้านใหม่หรือจะทำไงดี ก็หนูไม่รู้ เอาไงดี ขี้เกียจสร้างบ้านแล้วโอ้ เฮ้ยทำเหมืองด้วยเออ เออเนาะ กลับไปที่ขุดด้วย ดูสภาพมาเลยขนาดนี้ ทำเหมืองแทนแล้วกันนะโอ้โห เจอหินแล้ว เจอหินละ เรารีบวิ่งเดี๋ยวเจอหินละเดี๋ยวเอา วิ่งเลยวิ่งเลยอ๋อ อ่า มีอะไรผิดพลาด เนี่ยข้อผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ นะครับ เอ้ยเอ้ยอะไรมันอ่านว่ามันคืออะไรอุ้ยแหลกกว่าเดิมอีก ปิดนี่ดีกว่า เออ หมอกลงจัด เหล็กชิมชิมิ โอ้โหสงสัยภาคแรกคง ต้องมานั่ง ทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้ ปันปันปัญหา โอ้เหล็ก เหล็กจังเบย แหลกนะฮะตอนนี้เกิดอาการแหลกนะครับเครื่องไม่ลื่นเดี๋ยวต้องรอดูด้วยก่อนนะ เออธรรมดา โอ้ยอึบอึบอึบเอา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 เข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป แหลกเข้าไปเอาแหลกเข้าไปเอา จะรีบวิ่งก็แหลก มึงก็มาเอ้ย วัวมามอแถวนี้เนาะโอ้ ตกจากที่สูงจะเป็นอะไรไหม คงไม่ตกอะโอ้กระโดดแหลก มันแหลกอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ เมื่อมันแหลกมันก็จะเกิดอาการแหลกไปเรื่อยๆนะ อุ้ยแหลก ทำไมมันแหลกอย่างนี้ อือแหลก แหลกสุดๆอือ กลับบ้านถูกไหมเนี่ยกู รีบวิ่งกลับบ้านอย่างเร่งด่วน แต่กระทันนั้นเองเกิดการอาการแหลกโอ้โหแหลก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  ใกล้ถึงบ้านแล้วใกล้ถึงบ้านแล้วใกล้ อยู่ไหนวะ <laughs> เฮ้ยบ้านหายเว้ย บ้านไหนวะเนี่ย เกิดอาการแหลกนะเพราะรีบวิ่งเกิน ตึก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 เอาถึงอ๋ออ๋ออ้าวเนี่ยบ้าน อือหือหนักแท้อือหือ ก็ผมจะรีบเข้าเออเข้าบ้านอึบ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  ดูดังปัง เราก็ต้องเริ่มถ่ายใหม่อะโว้ งามแท้หนองามโอ้ เนี่ยบ้านของเรานะบ้านของเราน่าอยู่จริงๆอะโอ้โห ไม้ทั้งหลัง ปูพรมด้วยนะโอ้โหให้มันเข้ากับบรรยากาศนะ บรรยากาศอะไรบรรยากาศ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ เออขึ้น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 โอ้ บันบันบันละอ่าข้างบนพื้นสีเขียวหิวหิวแล้วก็กินเค้กได้นะก็ดูเรียงเรียงรายไปด้วยเค้ก กล่องเก็บของเนี่ยวะ หันมาทางนี้นิดนึงแล้วก็โอ้เกือบเลยเออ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 ไอ้ยะมันเลย ทำ ถ้าเกิดสภาพมันดีกว่านี้เราจะปรับไม่ให้มันแหลกนะ เดี๋ยวเอาที่ขุดก่อน โอ้โห อุปกรณ์พร้อมอะดูโอ้โหกล่องเครื่องไม้เครื่องมืออะไรครบหมดเลยแม้กระทั่ง ที เอ็น ที ครบหมดนะ แม้กระทั่ง ที เอ็น ที ไม่มีอะไรไม่ครบขนาดชุดเกาะไม้ยังมีอะบ้านผมเนี่ย โอ้โหชุดเกาะทุกอย่างมีไว้เพื่ออะไรเอาที่ขุดอยู่ไหนนะโอ้เจอละ ซิกเอออันนี้แหละ อ๋อ มาหมามามาหมา เออผมว่าไปสร้างประตูนรกก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอยาเสกอะ มันก็เสกบ่อยแล้วนี่ว่าเออลืม อยู่ไหนวะ อ่านรกนรก นี่ไงนรก ไป ไปแล้วไปรับ <laughs> ไปแล้วไปรับหลับไม่ตื่นโอ้โห เอาทุบได้เปล่าวะ เฮ้ยทุบไม่ได้ อะไรวะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ใส่ใส่ มันทุบไม่ได้อะ เอาทุบได้แล้วนี่หว่าเอ้า โอ้ แค่นี้ ใส่เกาะน้อยดึบรองเท้าเราอยู่ไหนเนี่ย เออใช่เนาะรองเท้ารองเท้ารองเท้า เท้าอยู่นี่ ดาบสักเล่ม ธนูสัก เล่มธนูสักอันก็ครบละอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอาการอะไร แล้วก็ใส่ชุดอุปกรณ์ลงไปเลยนะ <laughs> จะเอาชีวิตรอดนี่คือแรกไม่ดีกว่า จะไปไงวะเนี่ยแหลก เกิดการแหลกเกิน อ๋อเอ้าเฮ้ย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 เดี๋ยวธนูธนูธนูไอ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  ธนู ธนู โอ้ รอแป๊บ มาแล้วธนูมีแต่ลูกไม่มีโอ้โห โอ้ โอ้โอ้โอ้ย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 ตกตกตก โอ้ โอ้ โอ้โห เออ บานแล้วบานแล้วธนูมาไหมเอาเอาเอา ก็เอามานี่หว่าว้า ขาขึ้นนะขากลับจะจะกลับยังไง ปัญหามันอยู่ที่เนี่ยขากลับเราจะกลับกันยังไง อืมงงเนี่ย ขุดแร่ดีกว่า โอ้ เอาเอาชีวิตรอดนี่คือแรกในในนรกนะโอ้ โอ้แหลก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 โอ้โอ้เอาพิกซอมบี้ไม่ทำอะไรแล้วนะ ยกเว้นว่าเราจะไปตีโดนมันโอ้ แหลกสุดเลย กำปะไลนี่โอ้โห เฮ้ยแหลกโอ้ตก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  มันแหลกอะไรขนาดนี้ สุดเกาะไม่เป็นไร บุญบุญวาสนาช่วยเราไว้เอา เออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแหลกแหลก แหลกในเทควอดเออเออเออ ไม่เจอปลากระโฮก็บุญละ หนูจะขุดแค่แร่แร่ Nether quartz ทำไมมันยกกระบวนท่ามาแกล้งเลยอะ ก็อันนี้แนะนำตัวครั้งแรกอะแนะนำนิสัยก่อนนะ ผมเป็นคนชอบ พูดคุยนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไร อาจจะมีคำหยาบนิดๆหน่อยๆนะไม่ต้อง ห่วงอะไรมากนิดเดียวอะนิดเดียวอะ นิดเดียวเองนะไม่ต้องห่วงนะครับผมคำหยาบมันจะไม่เป็น สุภาพคุณอีกต่อไป เดี๋ยวผมจะทำการปรับเปลี่ยนนิสัยเอากลับโลกก่อนนะฮะ เออเอ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วเอ้ยกลับมาแล้วเอ้ยกลับมาแล้วเอ้ยกลับมาแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหลก มันแหลกเออ ทิ้งเอา อกุศลธรรมธรรมาขอเชิญเทพเทวดาพาน้องไก่ไปสวรรค์ เดี๋ยว อ่านได้แล้ว อีกอะอีกอะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อันนี้แค่คลิปเริ่มต้นนะเดี๋ยวคราวหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม Goodbye say goodbye อาทิตย์หน้าเจอกัน บาย วู้